ถ้าเกิดคนประชาชนทั่วไปหรือเข้ามาใช้บริการก็ยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่าผมเป็นคนตาไม่ดี คนบริการก็อยากจะได้อยากที่ต้องการ ในสังคมคนทั่วไปก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก ผม จ้างในอัตราในการอาสาสมัครคนพิการ ก็ยากเพราะว่าแบบฟอร์มด้วยว่าผมเป็นคนสายตาเลือนลางจะมองเห็นเฉพาะจุดใช่ไหมครับ ยังไม่เคยเห็นเอกสารก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้วผมก็จะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุด ผมมาตอนเช้าเนี่ยครับจะมาดูข้างล่างก่อนว่าการเตรียมเอกสารว่าเอกสารในการลงทะเบียนผู้สูงอายุในการลงทะเบียนคนพิการ แล้วก็บัตรคิวอะไรต่างๆนานาก็คือมีความพร้อมในอุปกรณ์ ถ้าขึ้นทะเบียนคนผู้สูงอายุ ต้องดูว่าเงื่อนไขในตอนนี้รับขึ้นทะเบียนคนสำหรับคนที่เกิดตอนไหน เกิดก่อน 1 พฤศจิกายน 07 สามารถลงทะเบียนได้แล้ว แล้วก็ในอัตราคือรับเงินในเดือนถัดไป โดยพูดกว้างๆก็คือ 60 แล้วถึงจะมาลงทะเบียนได้ แล้วก็รับเงินในเดือนถัดไปเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าต้องมี เงื่อนไขอีกว่าคุณไม่ได้เป็นลูกจ้าง ไม่ได้รับบำนาญ บำนาญไม่สามารถลงได้เพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดรับบำเหน็จก็ต้องดูอีกว่าเกษียณเมื่อไหร่ยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดูว่าคุณอยู่เขตไหน เขตภาษีหรือเขตที่ไหนที่ทะเบียนบ้านคุณอยู่เงี้ยครับ บัตรประชาชนหมดอายุหรือเปล่า เพราะว่ามันมีกำหนดในการหมดอายุของบัตรประชาชน เพราะว่าเอกสารนี้ต้องใช้เอกสารที่สมบูรณ์แบบที่จะส่งไปให้แล้วก็ดำเนินการเบิกอีกทีหนึ่งเงี้ยครับ ช่วงแรกๆที่เข้ามาในปี 65 ก็คือเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานจะให้ตัวแทนมาว่ามีอะไรจะสอบถามได้หรืออะไรเขาจะป้อนข้อมูลมาให้ผมก่อน แล้วผมไม่เข้าใจก็สอบถามซึ่งมัน ก็ยากเพราะว่าแบบฟอร์มด้วยว่าผมเป็นคนสายตาเลือนลางจะมองเห็นเฉพาะจุดใช่ไหมครับ ยังไม่เคยเห็นเอกสารก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้วก็มาสอบถามใหม่ อีกทีหนึ่งว่า ก็สามารถจะปรับปรุงหรือพัฒนาได้ ถ้าเกิดคนประชาชนทั่วไปหรือเข้ามาใช้บริการก็ยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่าผมเป็นคนตาไม่ดี ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนวีลแชร์โต๊ะบังก็ไม่สามารถจะเห็นได้ คนบริการก็อยากจะได้อยากที่ต้องการ ในสังคมคนทั่วไปก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก โดยชัดเจนเนี่ยครับ ผมจบป.ตรีสมควรจะได้ตามวุฒิป.ตรีแต่ว่าในตลาดงานทั่วไปจะเห็นว่าค่าแรงขั้นต่ำสถานะบางคนจะจ้างให้ไปรับโทรศัพท์ ซึ่งเขายังพอมองเห็นถ้าเกิดผมยกตัวอย่างจากคนพิการทางการเห็นก่อนก็มีความไม่ถนัดเขายังสามารถทำอย่างอื่นได้ อย่างตรงนี้ก็คือทางเขตเนี่ยเปิดโอกาสทางส่วนงานตรงนี้เปิดโอกาสให้ผมได้ทำแล้วถ้าเกิดทางด้านการได้ยินก็ จะผิดเพี้ยนไปเรื่องด้านการสื่อความหมายทางหน่วยงานหรือว่าบริษัทต่างๆนี้เข้าใจในรูปแบบความพิการหรือเปล่าจะ assign หรือว่าจะส่งงานให้ถูกต้องหรือเปล่าเราต้องดูความสามารถว่าคนพิการประเภทนี้ลักษณะนี้ทำงานอันนี้ตัวนี้ได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องถามว่ายากไหมมันเป็นการต้องมีการปรับความเข้าใจอีกแบบอีกอย่างนึงครับ ผม จ้างในอัตราในการอาสาสมัครคนพิการในส่วนของการความมั่นคงก็มีผลบอกเพื่อนทางพิการทางการเห็นด้วยการว่า เขาจ้างแล้วเขาจ้างยังไงอ๋อให้ตามวุฒิการศึกษาแล้วเขาทำไงต่อบรรจุไหม คือของเพื่อนๆเขาจะคิดว่ามั่นคงหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะคิดในตรงนี้มากกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าตัวของผม ในการจ้างงานคนพิการ ทำนะตรงนี้ก็คือ ถามว่าในอัตราเงินเดือนก็มีความเหมาะสม ในระยะทางจากบ้านผมเพราะว่าบ้านผมอยู่ในละแวกนี้ใกล้ๆแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องความมั่นคงผมก็คิดว่ามันเป็นการฝึก skill หรือความสามารถของตัวเองไปในตัว ถามว่าเขาจ้างต่อก็ดีแล้วผมก็จะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดของผมจะต่อสัญญาทุก1 ปีถ้าเกิดว่าคนพิการมีความสามารถตรงนี้ที่เคยทำอยู่แล้วรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับงานตรงนี้อยู่แล้วเขาก็จะมีโอกาสและเปิดโอกาสให้คนตรงนี้มากกว่า